ปลูกเป็นแถวอันนี้พวกไอ้ลำไยด้วย เม็ดมันมันขึ้นโพ
อ๋อที่ที่เราปลูกเป็นเม็ดนะ
อืมเม็ดมันมันลำไยมันนี่กำลังขึ้นนี่ลำไยผมหลุมหนึ่งผมปลูกหลายต้นนี่ลานี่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 มันมะนาวนี่
ฮะ
มะนาวมะม่วงแล้วก็ไอ้
<laughs>
นี่
ให้มันอยู่ด้วยกันนะนะ
มันอยู่ด้วยกันแล้วว่าถ้ามันทีแล้วก็เอาออกเอามันมะนาวนี่เรามองความจริงมันต้นไม่ใหญ่ใช่ไหม
ใช่
ต้นใหญ่ไปผมปลูกกำลังเป็นลูกนี่
เออ
เป็นเป็นแถวไปนู่นแหละไม่เอานะลูกนะอันนี้อันนี้มะกรูดนะลานี่
อ่ะ
เม็ดมัน เม็ด <laughs> ต้นใหญ่
วันนี้ผมเก็บภาพนะพี่ขาว
นี่นี่ต้นไอ้
มันเป็นเป็นเรื่องที่ดีมากเลยได้ไปเจอ
อันนี้นี่นี่กระท้อนกระท้อนอันนี้ต้นไอ้ฟางลูกซื้อมาดอกนี่อันนี้มะม่วงผมผมปลูกเองนี่พวกนี้
ครับ
นี่มาปลูกเม็ดนะอันนี้นี่ไอ้ลูกไอ้ตั้นซื้อมาเพาะมันเป็นเม็ดแล้วมันเป็นลูกแล้วถ้าหน้าฝนมันมันมันหน้าฝนมัน
อ่าอ่าไอ้ต้นอะไรเนี่ย
โอ้ยต้นนี้ ไม่เอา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  ซ่าไม่เอานะไปตีนะตีนะตีนะ
อ๋อ
ต้นใหญ่นี่
มัน
อันนี้ต้นใน ต้นปีบอ่ะ
มาลุมมาลุม
ต้นปีบ
ต้นปีบอ่ะไม่ใช่มาลุมนะ
เออบ้านเราบ้านเราภาษาบ้านผมเรียกตะลองคองมันปีบที่ใบดอกมันหอมๆอ่ะที่นั่นต้นใหญ่มันอยู่นู่น
อ๋อ
ต้นปีบอันนี้ต้นสะเดานี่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 ต้นมะค่านี่ลานี่มะค่านี่ต้นประดูนะนี่ทั้งหมดนี่ผมปลูกนานแล้ว
โอ้ ต้นมาใหม่ๆยัง
มันทีแต่เขาว่ายังว่าผมปลูกมันทีผมปลูกมั่วไปทั่วเลยนี่
ไม่ เอาทีดีพี่
นี่มะพร้าวนี่ผมปลูกเอาเอามะพร้าวนี่เม็ดมา
นี่ผมเคยเคยบอกว่าถ้าปลูกทีนะมันต้นจะยาวยาวจริงๆนะ อย่างอย่างสะเดาน่ะ
อันนี้อันนี้ อันนี้สะเดานี่มันก็ สะเดานี่ปลูกง่ายที่สุดละปลูกง่ายกับ
สะเดานี่ยิ่งทียิ่งต้นยาวนะ
ต้นต้นถ้าทียิ่งสูง
ใช่
มันมันไม่มันแย่งกันขึ้น ต้นไม้ส่วนมากก็ปลูกทีมันก็จะสูงทั้งนั้นแหละถ้าเราแต่เราก็เพาะเอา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 รีรีเอากิ่งมันออกให้มันขึ้นไป
อืม พอพอมันได้ปีพี่เนี่ยมันเป็นต้นเสาอย่างดีเลยนะสะเดา
เขาก็ผมปลูกไว้ให้ลูกให้หลานไปทะเล
นั่นแหละ
อันนี้อันนี้สวนผักสวนครัวพ่อหนอนนี่
ได้ได้ได้
เขามาดูก็ได้จ้ะ
ได้ได้
ไม่เอาลูกไป แต่ว่ามันต้องใช้น้ำอะไรในน้ำผมน้ำบาดาลผมหรอก
โอ้พี่ให้น้ำมานานใช่ไหม
เออน้ำบาดาลก็มีน้ำประปาเข้ามาปีที่แล้วนี่ผมก็ต่อใส่ไว้แล้วตอนนี้ใช้น้ำประปา น้ำบาดาลก็ใช้พืชผักกันแล้ว
ใช่ โอ้
นี่มันกับ
ย
นี่ต้นไผ่ผมพี่เพาะไว้นี่
นี่นะ
เออนี่ไผ่ผมเพาะไว้จะเอาไปปลูกสวน
ไอ้ ไผ่พวกที่ที่ตัดใบใช่ไหม
ไผ่หวานนี่แหละไผ่หวานเอาขุดเอาตอมันมาจากนี่แหละอันนี้ยางนาผมผมไปไปบุกพ่อผมไงที่ร้อยเอ็ดผมเก็บมาร้อยต้นมันขึ้นแค่นี้แหละ
อ๋อ อ๋อ มา
ผมเพาะเองนั่น
โอ้พี่ปลูกทีๆไว้ได้ยางนาได้ต้นแล้ว
อันนี้ผมจะเอาไปปลูกนู่นว่าที่ที่ไทยสามารถที่สวนผมแต่ว่ามันเขาปลูกอ้อยอยู่
นะ
ผมจะเอาไปใส่ทำคะนาไงล่ะ
อ๋อ
อันนี้ต้นกระชายดำ ผมเพาะไว้นี่ ต้นนั้นเอาจากนู่นมา นั่นแปลงมัน
กระชายดำ
กระชายดำที่เราเขาดองยาดองเหล้า เป็นหัวเล็กๆกระชายขาวสวนนู่นตรงนั้น
มันมีกระชายขาวกระชายดำแต่ผม นะ
เอออันนี้ดอกกระเจียว ต้นคาต้น
แสดงว่าโซนนี้โซนสมุนไพรเลยนะเนี่ย
สมุนไพรอันนี้ผมผมเอาอันกัญชาลงแล้วมันไม่ขึ้นมีมีกัญชามันขึ้นมันต้นใหญ่แล้วก็มีทั้งนั้นแหละ
นะ
แต่ว่านี่มันเป็นหัวนกเขาผมที่มาดูกันออกมาก่อนลูกไป
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม
ไอ้ที่เขาเก็บ เข้ามาอันนี้ต้นต้นดอกกระเจียวลานี่ อันนี้ต้นขมิ้นอันนี้ตะ ตะ ขา
ค่ะ
แล้วก็นี่ต้นไอ้น้อยหนาน้อยหนานั่นเลยผมเพราะว่ามันขึ้นแล้วนี่
เออ เออ ครับ
อันนี้ก็ดอกนี่นี่นี่ผมผมผมแยกออกจากนี้ไปปลูกในกระถาง
ครับ
อันนี้ต้นของยายเขาซื้อมาต้นเดียวผมพอออกไปได้ไอ้อะไร อะไรเขาเรียกว่าว่านเศรษฐีอะไรเขาซื้อมา
เหรอ
อันนี้ผมปลูกพริกส่วนมากครับมันน่าสวนนี้ผมปลูกพริกพริกเยอะอยู่พอได้กินนี่เด็กกัญชาเป็นหัวนี่พวกนี้ท่านี้กัญชาต้นมะละกอผมก็ปลูกอันนี้
นะ เออ
นี่ผมปลูกพันธุ์เดียวกันผมมาพร้อมกันต้นใหญ่ก็มีต้นเล็กก็มี
เออ
มีต้นมะนาวไอ้ต้นไหน นี่ก็ต้นใน
พริกพริก
มะละกอกำลังออกลูกทางนั้นปลูกเยอะอยู่
เออเนี่ยไอโซนสมุนไพรเลยตรงเนี้ย
วัด เออทางนี้มีสมุนไพรมีต้นกล้วยกล้วยน้ำว้าอะไรผมก็บอกว่าออกมาลูกอย่าไปเหยียบเด้อออกมาเด้อ
เออ ไม่ไม่อย่าเย็บอย่าเย็บอย่าเย็บ
นี่พริกผมปลูกไว้แต่มันงามกันไปแล้วมันไม่เป็นลูกหรอกมัน ยายก็ไม่ค่อยเก็บกินเข้ามามันยุงเยอะ
เออ
ต้นมะขามคุมแล้วก็นี่ผมไอ้ ก็ก็มีแค่นี้แหละก็ไม่มีอะไรตรงนี้กับผักอันนี้มันขึ้นเองเดี๋ยวพวกผักบุ้งนี่ไปไปลูกไป
แล้วแล้วแล้ว
บัวพวกนี้มันขึ้นเอง มันมันมีต้นเนี่ยผมตัดไว้นี่มียอดใหญ่ผมพอได้กินเก็บเอา อันนี้ออกมาลูกออกมาออกมาออกมาเร็วออกมา
มาเร็วมาเร็ว
ไปออกไปข้างนอกเร็ว ไปไป ก็ ผักที่เราไปตลาดได้มาก็เอามาเสียไปเสียไว้มันก็ขึ้นไม่ล่ะนี่ต้นมะละกงพวกนี้พวก อันนี้ต้นอะไรใช้มันผัดใส่ปลาไหลนี่มันเอามาห่อปลูกบ้างเอามา อันนี้ต้นใน ต้นนี้ไอ้ต้นใน ต้นอะไรภูข้าวหน่อยไหมที่เขาทำยาแต่มุนไพรแต่เก็บไปยอดมันกินกับน้ำพริกน้ำอะไรได้ ผมเอามาจากละเอียดนะ
เออ เลย
มันขยายมันก็ขึ้นเอาไปอยู่มันพอมันโอ้ขี้วัวใส่มันก็ขึ้น
อืม
อันนี้ต้นในน้อยนาต้นหนึ่ง
แล้วนะพี่พี่ขาวมีวัวเท่าไหร่มีวัวเยอะไหม
วัวไม่ได้เลี้ยงผมผมไม่ไม่เลี้ยงแล้วผมผมซื้อเอา
ไม่ได้เลี้ยง นะ
ขี้วัว
พอคิดว่ามีวัวด้วย
ไม่มีแล้วไม่เลี้ยงแล้วครับ
เหนื่อยนะ
เพราะว่ามันเมื่อยผมขายผมเอาไปไว้บ้านพ่อผมเอาไปลูกไหนหมูพ่อกับพ่อก็เพิ่งเสียเดือนเมษาที่แล้วมานี่เอง
อ๋อ
พ่อผมก็ตายผมก็ไปเฝ้าอยู่ละเอียดนั่งเป็นเดือนหนึ่ง ไปแฟนผมก็ไปตัว
เออ
ชายก็ไปนี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงนี้ผมปลูกนี่นี่ต้นปีต้นใหญ่ลานี่
ครับ
ที่บอกว่าไม่เอานะลูกนะ มันอยู่ทุ่งนาตรงนี้ก็เขาปีนี้เขาไม่ทำ
ครับ
นี่ต้นปีดนี่ ต้นที่ว่านี่ที่ว่าที่ละ
ต้นปีบต้นปีบ
นี่นี่นี่ก็ขึ้นมันขึ้นเองหรอกพวกนี้ไม่ได้ปลูก
เออ พี่ขาวรู้จักต้นทุกต้นเลยนะมันอยู่ตรงเนี้ย
อันนี้ อันนี้สะเดาอันนี้ ตะดู อืม
ปะดูปะดูปะดู
นี่ ต้นเล็กมันเป็นแบบนี้ก็เลยขึ้น อันนี้มะม่วงมันตายผมเอานี่มาแทนเนี่ยแหละนี่อันนี้มันม่วงตอนยายซื้อมาจากตลาดนี่นี่ต้นหนึ่งนั่นต้นหนึ่งมันโตมันเป็นกลุ่มนี้เดี๋ยวนี้มันตายนั่นต้นหนึ่งมันตายหนึ่งสองสามมันต้นหนึ่งสี่ต้นต้นรองเท้าอยู่นั่นผมเอาต้นไม้มาแทน
เออ เออ เออ
ที่นี่มันไม่ต้องกินเหลือมะนาวมันร่วงกัน นี่มะนาวมันกำลังออกลูกนี่ นี่เป็นต้นเป็นต้นมันนี่ไผ่นี่กินไม่ไหวไหมผมเอาฟันลงเนี่ยมันกินอยู่
อืม
<laughs> นี่ไผ่มันขึ้นอย่างนี้ก็นอน นี่แต่พวกไอ้ชายพวกเนี่ยเก็บชายเอาไปทำหน่อไม้ส้มแล้วก็ไปต้มกินเดี๋ยว
อืม
นี่มันผมเอาฟันเอาลำมันไป มันมันขึ้นเอาไม่อยู่หรอกมันไม่ไหวไม่ไหวอย่างนี้
ครับ
นี่ไอ้ต้นเลย นี่มะกรูดผมก็เริ่มลงกับมีอันนี้มันมันตายไปอันนี้ต้นใน มะม่วงหิมพานต์ไม่ได้งามหรอก
นะ
นี่มะนี่นี่มะกรูดมะนาวนี่ก็มะนาวผมเติมเข้าไปนี่มะม่วงนี่มะม่วงตอนนั้นลานนี่
ครับ
นี่ไงผมเอามาปลูกแทน
เออ
เอาเม็ดมาปลูกแทนในต้นนึงนี่หลุมนี่เอาแทนไว้เผื่อมันต้นนี้มันตายก็มันจะขึ้นมาแทนใช่ไหม
อืม ใช่
อันนี้ต้นมะไฟนี่เอามาจากกินไม่ขึ้นหรอก
เอาไฟ
มะไฟ อันนี้แล้วอันนี้อะไร มายงคิดอ่ะ
อ๋อยมชิดก็มีด้วย
นี่ <laughs> มันเป็นมันเป็นลูกเลยว่าตอนหลังๆมันไม่เป็นให้ผมนี่
เออโอ้ยเดี๋ยวมันก็ได้อายุมันก็ออกแล้ว
นี่นี่ก็ไอ อะไรมะกรูดมะนาวมะกรูดนี่พวกนี้นี่นี่นี่ต้นไหน ไอ้ละมุดละละมุดอ่ะ
อ่าละมุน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 
ละมุดนี่กันสองต้นละมุด อันนี้ต้นไหน ต้นนี้มีเยอะอยู่ ก็พดไอ้อะไรมะกระเดามาเลยนั่น
ไอ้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 นี่มันกินยอดได้นะ
ยอดมันเรื่องกินฉุนเลยกินกับลาบกินกับน้ำพริกอะไรนั่นแหละละมันกินได้นั่น
ใช่ไหม ยอดเปรี้ยวๆนะ ใช่ใช่ใช่
<laughs> อันนี้มะนาวนี่นี่ไอ้มีต้นมะผมไปป่าไม้ให้มามันเป็นต้นต้นต้นใหญ่ก็มีต้นเล็กก็มีนี่ต้นใหญ่มันยาวขนาดนี้น่ะมันงามนี่คือใกล้หนูนี่นี่นี่ดู อันนี้ต้นประดู่หรอก
มาดูมาดูมาดู
อืม ต้นใน มะค่านี่มะค่านี่ นี่ก็ละ <laughs> มันไม่ขึ้นมันไปกับพื้นอ่ะ
<laughs>
ไอ้ต้นมะดันเนี่ยไม่เป็นลูกกำลังเป็นลูกยายก็เก็บ
เดี๋ยวก็เป็นแต่มัน
นี่มีแต่ต้นไหนนี่ไอ้ มะกระเดามาเลย
ใช่ใช่มันกินกับน้ำพริกได้นะ
อืมใส่ไม่เสีย
เออ
นี่บ่อไม่ใช่ของบ่อผมหรอกบ่อของ หลวงพ่อนี่นี่หน่อไม้ออกงี้หล่ะดูสิมันใครเอาไปกินเนี่ยมันขึ้นอ่ะ
โอ้
อืม
ก็ถ้าไม่มีคนกินมันก็ขึ้นเป็นต้นเป็นลำไปต่อแหละ
นี่กับมะม่วงตอนนี่พวกนี้นี่ผมเอาเอามะม่วงเม็ดมาปลูกแทนนี่ผมเพาะผมเพาะเองนะเม็ดน่ะ
เออ
นี่ กระเดามันนี่กะลิออกมานี่ผมก็เอาตั้นเอามานี่นี่ก็ต้นมะขาม อันนี้ต้นตะแบก <laughs> เนื้อเอง
ไหนไหนตะแบกตะแบกอ๋อนี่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 
เนี่ย กำลังขึ้นนี่บุญมันแถวไปพูดไปต้นต้น
อ่า
มันเป็นไอ เขาเรียกอะไรอินทนินน่ะ
อ๋อ
หรือภาษานี่กับมะม่วงของปลูกแทน
ใช่ใช่ใช่ตะแบกเขาเรียกอินทนิน
อืม
เขาชื่อชื่อใหม่อ่ะ
อืมนี่นี่ไอ้ต้นขนุน
อ่า
อันนี้ไอ้ <laughs> อันนั้นเรากำลังเพาะแบบนี้
อันนี้มันจะเป็นมะ
อันนั้นเขาบอกให้เอามาผมมันต้นใหญ่ผมเลยไม่เอามามะม่วงต้นมะขามะม่วงต้นมงอ่ะ
เนี่ยนะ
ต้นนี้ ต้นบักใหญ่เลยนะนี่มันเหมือนต้นยิ้วน่ะ
เออใช่ใช่ใช่ เหมือนต้นเงี้ยวเหมือนต้นเงี้ยวเนี่ย
ดอกแดงๆอ่ะ อืมมันต้นใหญ่มันหนึ่งต้นมันสองต้นผมหนึ่งต้นหนึ่งผมป่าไม้เขา
อันนี้มันชื่อต้นเงี้ยวจริงๆใช่ไหมเนี่ย
อืมป่าไม้เขาบอกว่าพี่เอาไปเถอะเอาไปเถอะเอาไปปลูกเขาบอกลุงลุงเอาไปปลูกโอ้ยมันสวนที่ผมน้อยผมว่าอย่างเงี้ยแล้วนี่ก็ต้นอันนี้นะนี่แค่ป่านะเนี่ย
แค่ปลา
ที่ดอกขาวๆร่วงลงมาเนี่ยต้นนี้มันเป็นร่มดีอยู่
โอ้ยสุดยอดเลยว่ะ
มันสูงนี่ต้นแค่บางแล้วมันขึ้นเองนั่นนี่ผมไม่ได้ปลูกแต่ว่า แถวนั้นผมเอามาปลูกเอาเอามาจากในสวนในป่าหมดเลย
ครับ
นี่ต้นยางผมเอาไว้ในยางนาผมต้นนี้เอามาลงเล่นต้นเดียวมันทนอยู่ ไม่ขึ้นง่ายหรอก <laughs> นี่ไม่แต่แค่ป่าด้วยนี่
ครับ
นี่ที่มาถึงนี่เองไอ้สั้นมันกันมาให้ ไก่ออกไปข้างนอกไม่กินข้าวเขาเขาทำนา
อ๋อ
อันนี้ของหลวงพ่อเขาสึกหรือมั้ง เขามีบ่อของของลูกยายใบ อันนี้น้องมันขยันขยันมัน มันทำอันนี้ นี่ที่มันอยู่ตรงนี้มันทำเสามาเนี่ย ขายซาลาเปาแม่งมีความอดทนนะ
เออ
มันทำเองนะมันทำเก่งเสามันมันไฟไฟน่ะไม่ล่ะ
เออ
ไฟไอ้
ไม่ใช่มันจะทำสายไฟเข้า
อืมอืมมันจะมันมันขอต่อจากไฟมาถึงหน้าบ้านผมแล้วไฟไฟส่วนในภาคนะ แต่ว่ามันจะเอาเสา
อ๋อ
มันไปขอไฟอะไรล่ะไฟฉุกเฉินน่ะ สิ่งที่มันตรงสุดเสานี่แหละแต่มันมีสมดินนั่นสองสองงานนะ
อ๋อ
เห็นน้องมันขายคนมันอยู่คนมันคนบ้านบ้านมันอยู่เชียงราย
อ๋อมาซื้อที่ทีนี้มันก็
มันบ้านแต่มันมันเช่าบ้านเขาเดือนละสี่พันมันขายซาลาเปามันมีรถ มีรถให้คนหลายคันนะ
เออ
เนี่ยนั่นไผ่ลวกหรอกนี่มันไม่ใช่ไผ่หวานผมไม่ค่อยปลูกมันขยายไวนี่
ครับ
นี่ไผ่ลวกมันโตโตเราก็จะใช้ลำมันเลยน้องก็กินก็กินไป มันเดี๋ยวเราใช้ลำมันก็จะนี่ต้นหนึ่งกอหนึ่งอ่ะ
เออ
นี่ไงล่ะต้นปีบมันขึ้นทั่วแล้วต้นปีบนี่ต้นใหญ่มันถึงตัวเนี้ย
เออ
นี่ต้นปีบมันล่มเลยนี่ต้นหนึ่ง
ไอ้ปีบไอ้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 
บ้านเราเรียกตะลองคองบ้านผมเรียกกันของนะต้นตะลองคองพอทางเหนือเขาเรียกตะลองคองต้นปีบต้นปีบอยู่ในค่ายเราก็มีต้นนี่นี่ก็เลยผมปลูกไว้แถวนี่เห็นมันคุมดินหน้าฝนมามันไหลลงบ่อนี่
อืม
<laughs> นี่ต้นไผ่หวานนี่ผมเอามาปลูกไว้นี่
อ่า
นี่มะม่วงมันก็ นี่ต้นมะกอก
มะกอกมะกอกมะขาม
มะขาม <laughs> มะกอกนี่ผมไผ่เวลานั้น
มะพร้าว
ไผ่มะขามมันเยอะขึ้นเองง่ายง่ายดอกขามเนี่ยมันคุมอะไรหมดเลยนี่มีแต่มะขามนี่ผมตัดอยู่เมื่อวานนี่
อ่า
นี่ต้นในเพาะอะไรต้น พริกไทยเด้อ
พริกไทยเม็ด
<laughs> นี่ไง
ไทยเม็ด
พี่เพาะพี่เพาะเอามาปลูกนี่ต้นในที่เรากินยอดมันต้นมาเลเซียน่ะ
เออ
สะเดามาเลเซียเป็นแถวไปนี่ไผ่ผมก็ขยายไปมันแต่มัน ไอ้ต้นกล้วยปลูกไม่ได้มันมันอยู่กับไกลกว่าไผ่เขาว่าต้นกล้วยมันชอบพวกขี้วัวนะขี้วัวขี้ควาย
ใช่ มัน
แต่ว่าถ้าพวกนี้มันมันเค็มเกินไปมันไม่ขึ้น
มันจุก อ๋อมัน
<laughs> นี่ในร้านนี่ต้นแค่ปลานี่นี่ผมเอาใส่ล้อรถไปนี่เป็นแถวมันนี่นี่ทำเป็นไม้ประดับก็ได้ต้นกลมๆนะผมตัดยอดไว้แล้วก็ให้มัน
มัน
เป็นแถวมานี่แต่นี่ต้นต้นต้นอะไรนะต้นเม่า <laughs> นี่ต้นในเดือกปีมันขึ้นผมเอาพอนมันเป็นแถวไปเลยนี่เมื่อวานผมก็ลิกิ่งตรงนี้ออก แต่ถ้ามีนะไม่ได้นะ ก็ลอกอ่ะมะม่วงมันกินหมดเลย <laughs> นี่ว่า
เอามันของชอบมันอยู่แล้ว
นี่มะขามมันกำลังเป็นดอกผมรีบเอาเมื่อวานนี่ผมเอาเลื่อยเลื่อยที่ไม้ไม้มันมีเลื่อยอยู่ มะม่วงผมก็แต่มันคุ้มมันมันเป็นดำๆน่ะ ก็อย่างนี้อันนี้ไอ้ต๊อบไอ้ตั้นมานอนเล่นแต่ยุงมันเยอะ
เยอะ
<laughs> ยุงไอ้ต้นต้นในดอก ไอ้อะไรมะลิมะลิซ้อนผมเอามาปลูกไว้นี่
อืมมาเลย มีหมดทุกอย่างเลยเนี่ย
มีมีทุกอย่างนะแล้วนี่ไฟผมก็ยังนี่
อันไอ้สัตว์ไอ้นี่ไอ้นี่นี่อันนี้นะ
อันนี้ต้นเด็ก
ขี้เหล็กขี้เหล็กขี้เหล็ก
เออ ที่เอายอดไปเก็บแกงอะนะเก็บที่อะไรนี่ต้นมะนาวอะไรผมปลูกนี่นี่ต้นมะดันมันไม่ค่อยมีลูกเลยต้นว่าต้นว่าต้นว่า
อ่า ไหนไหนมันดันมันดัน
นี่ได้ต้นเขียวๆใหญ่สามสี่ต้นนี่มันชอบชอบลุ่มๆดอกนี่
ไอ้เนี่ยนะ
ไม่นี่นี่นี่ต้นเขียวๆใหญ่นี่มันไม่มีลูกมันกำลังเป็นดอกอันนี้มะนาวต้นหลัง
อันใหญ่เนี่ยนะอ๋อเนี่ย เดี๋ยวผมไม่เคยเห็นมันดันสักทีนะ
นี่เรามาดันเนี่ย
จริงๆนะ
สามสี่ต้นเนี่ย
เคยจะได้ยินชื่อแต่ไม่เคยเห็นต้นนั่นน่ะต้นนั้นเนี่ย
นี่เอาใบไปแกงต้มปลาเนี่ยนี่นี่นี่กำลังออกดอกก็มี
มันดันมันมันมัน
ทิปออกทิปชิมใบมันดิมันกินได้มันคิดส้มๆมันออกส้มๆ
เหรอ มันมัน อืม
เนี่ยผมมันมันเก็บน้ำไม่อยู่ผมปล่อยมันมีปลาอยู่ผมเอามาปล่อยปลาซิวปลาหมอเล็กอ่ะผมจับมาปล่อย
อืม
อันนี้ข้าวที่เขาผมเอามาลงมาขึ้นอยู่ นี่นี่เลย <laughs> อันนี้ขึ้นนี่ดีไอ้
อืม
ไอ้นั่นอะไรหอยเจลลี่อ่ะขึ้นนี่ดี
ใช่ใช่
นี่ล่ะนี่ต้น
มันดันเนี่ยมันใช้อะไรได้บ้างเนี่ยลูกใบ
ลูกใบแล้วก็ไอ้ก็เอาลูกกับใบมันต้มต้มใส่ปลาช่อนนี่แหละต้มสิอร่อยนี่ยอดมัน
ครับ
แต่ว่า ลูกมันก็ทำน้ำจิ้มไหมแทนมะนาวก็ได้ถ้าไม่มีมะนาวเราก็นี่เอาเผาไฟ
ไม่ผมผมเพิ่งรู้เนี่ยมันเพิ่งเคยเห็นต้นมันดันนะ
นี่นี่ผมผมแต่ตอนเอานะที่ตอนเอามาปลูกมีต้นเดียวมาจากนี่
อ่า อ่า
นี่นี่ต้นหนึ่งมีต้นหนึ่งมีสี่ต้นห้าต้นนี่แหละ
อ่า
อันนี้ขึ้นง่ายต้นดอกดอกกระเทียมดอกเรียนเราพอดี
เราดีดอก
พอมีแล้ว นี่ต้นมาดูมันขึ้นตามนี้ขึ้นผมนี่มะนาวดอกลานมันไม่ค่อยมีลูกเด้อนี่ไอ้ต้นไอ้ต้นมันโยนทิ้งผมมาปลูกมันขึ้นนี่ต้นดอกมะลิ อันนี้ต้นหม้อ นี่ไงต้นมะขามมันต้นใหญ่มันก็อย่างนั้นแหละผมต้นมันเริ่มเลย
ใช่ใช่
เหมือนเรา
โอ้ยเนี่ยสะเดาเนี่ยตามแผนเลยนะปลูกแบบเนี้ยเป็นต้นใหญ่ใช่ไหม
นี่มันต้นใหญ่
ต้นใหญ่แล้วเป็นเสาบ้านเลยนะบอกให้เลย
เอาว่ามันยัง เดี๋ยวต้นกล้วยมันปลูกยากเดี๋ยวดูต้นละลงมันไก่มันเจียงขึ้นหมดแล้ว
เออ เดี๋ยวพี่มันสะเดามันต้องมีมันต้องมีไอ้นี่ไง ต้องมีมดแดงนะ
อืม มดแดงก็มีแต่ว่ามันก็อยู่เป็นบางแต่ผมผมเคยเอามาเลี้ยงอยู่มดแดง
เออ
มันกัด อันนั้นมะกอกเป็นต้น
สะเดาคู่กับมดแดงเนี่ยมันต้อง
ประดู อืม นี่
แยกแยกไข่มดแดงได้
มีมันไก่มีอยู่ไก่เยอะอยู่แต่ว่ามันไม่มีไก่มันมันมันจะมีแต่ไก่เล็กไก่
มีมีไหม ครับ
ไก่ผมทำรังกำลังฟักอยู่อย่างนี้ แต่มันเคลียร์นี่ไม่ไปเคลียร์เลยไก่นี่ นี่เป็นอ่อนนี่
เออนี่เนี่ยนี่เนี่ยไก่ไก่บ้านเนี่ยเนี่ย
นี่ครอบไก่นี่ครอบ นี่ไก่บ้านนี่อันนี้ร้านนี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันกำลังไก่ผมทำไข่แม่นี่ แม่นี่ไก่นี่แม่เป็นนี่
อ๋อเนี่ย เนี่ย
แม่นี่ฟัก แม่นั่นก็ไข่ได้สี่ฟองแล้วนี่ นี่แม่นี่กำลังไข่นี่ นี่
อ่า
นี่ แม่นี่ห้าฟองแล้วแม่นั่นฟักอยู่สองแม่มีฟักอยู่สี่ห้าแม่นี่ข้างใน
เออ โอ้มี อ๋อมันต้อง
นี่
ทำ
นั่นนั่นแม่นั่นฟักไอ้ชนผมเอามาจากฟาร์มนั่นน่ะ
นะ อันนี้แม่ไก่ชนอันนี้แม่ไก่ชน
อืมไก่ชน ไก่ชนเนี่ย
อ่า
นี่ท่านี้ก็มีไก่ชนผมเอามา หัวไทยเข้ามาเรื่อยก็ประกอนตอนนี้ไม่เข้ามา
นะ
เขามาตีไก่นี่ก็ไก่ไก่ไก่ตีผมเลย
นะ
นี่แม่นี่ก็ฟัก
อืม
นี่ฮอนเป้ขวานนั่นแม่นี่ก็ฟัก
นะ
นี่ทำแม่
ฮะ
หนึ่งสองสามก็ฟัก แม่นี่ไข่แล้วมั้งตัวไหนมาไข่ไม่รู้นี่นี่สามฟองนี่
อ่า
นี่
โอ้ย
นี่กำลังทำรังให้มันแม่หนึ่งฟักอยู่ข้างในนั่นน่ะ
อืม
ข้อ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 ก็มีข้อนี้ข้อเพาะผมแบ่งเอาไว้ข้อนี้ข้อเพาะแต่ว่าผมเอาพอไว้มันฟักแล้วนี่แม่หนึ่งมีรังเดียวนึงพอไว้นี่มันฟักไข่ออกมาจากละเอียด
อ๋อ
แม่หนึ่ง
อ๋อ
ไข่เยอะ อันนี้ถ้ามันเป็นถ้าเราจะเรียกคัดพันธุ์เราเอาไว้ตัวนี้คู่หนึ่ง
อ๋อ
มันไข่ บางทีก็แล้วไข่อยู่นี่เลย นี่ต้นตะโกเด้ออันนี้ต้นมะตะไคร้ มันนั่งเล่นอยู่บางที
เออใช่พอดีเลยเป็นซุ้มพอดีนะ
ก็นั่ง นี่แหละท่านี้ก็มีต้นปลูกมีแล้วกำลังปลูกแต่ว่ามันขึ้นแล้วนี่ไอ้ต้น มะม่วงไอ้ยายเขาเอามาให้ปลูกมันหนามผมตัดลงอยู่เมื่อวานนี่ นี่ไผ่ไผ่ไผ่ลิ้นจือ
อ๋อที่ว่าสระมันเป็นอย่างนี้ขุดบ่อปูนใช่ไหมน่ะ
นี่ว่าปูผมเอาข้าวมาดำมันขึ้นงามผมให้มีปลามันกินเฉยๆหรอกปลาปลาซิวอะไร
ไม่ใช่ เออ
ก็จะปลูกผมไม่ได้ไม่มีวิถีพิถันเราผมปลูกไปตามภาษาผมอย่างนั้นต้นประสัง
ครับ
พวกต้นกระสังต้นมะกรูดต้นมะนาวต้นต้นมะตูมนั่นเนี่ยที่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 
เออ
น้อยจับอยู่นี่
มะตูมมะตูมใช่ไหมครับ
กินรากใบมันกับรากอะไรต้นมะขามมีต้น ไอ้มะนาวโหเขานี่กำลัง
นี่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 นะนี่นะมะนาวโหใช่ไหมเนี่ย
อืม
ไอ้ต้น
ผมตัดทิ้งผมเอาไปปลูกของต้นหนึ่งแบ่งให้ยายไปเนี่ย
ต้นในตำนานหนังไอ้ไอ้อะไรนะ
อันนี้มันไอ้ มะนาวมันไอ้
วรรณคดีไทยไอ้นั่นน่ะ
ลาอันนี้มะนาวมันไอ้ ต้นนี้มันไอ้กิ่งมันเลี้ยไปกับพื้นแล้วมันออกรากผมเอามาปลูก แต่มะกอปลูกไม่ค่อยได้กินหรอกมันไก่มันกินใบมัน
อืม
<laughs> นี่กู
เออ
นี่พอจะฟันลงมันใกล้บ้านมันจะล้มใส่บ้านผมเอานี่ออกผมเอาเลื่อย ทีนี้ไปตัดออกนี่เลื่อยนี่ เลื่อยผมเอาปลูกเลย มันก็ทำอยู่คนเดียวนี่เรื่อยนี่เอาต้องเอาเชือกเอาไม้ไผ่เรามีแล้วก็ตัดยาวๆยื่นขึ้นไปนั่นแหละเนาะ
ครับ
แล้วเราลงเมื่อวานนี่แต่ผมเลยแก้ออกเมื่อเช้านี่
เออ
นี่มีต้นก็ไผ่กัน นี่นี่กัญชาต้นใหญ่ๆนี่ต้นกล้วยนี่ตัวนั้นมันตายนี่ต้นชานุ่นต้นชานั่นเลย
อืม
ไอ้ปลูกไว้ก็ไม่มีคนกินนี่บักบักชายมันไม่ค่อยชอบมันมันก็เอาไปต้มไก่มันเรื่อย แต่พวกบางคนเขามาขอเอาก็เอาให้เขาไปนู่นนี่กันเป็นแถวเลย
อืม โอ้ย พืชทุกอย่างมีหมดทั้งสมุนไพรพืชยืนต้น
นี่ นี่นี่
ปลูกไว้เพื่ออนาคตลูกหลานได้ต้นไม้น่ะ
อะไรก็ นี่กระชายขาวที่ที่นี่กับไปนั่นนี่
อันนี้อะไรที่ขาว
ไหนล่ะ ต้นมะกอก
ต้นเนี่ย
มะกอกที่เราตำมะละกอไหม
โอ้
มันไม่มันมันไม่ได้ถึง
ยมันอยู่
มันจะเป็นช่วงหน้าเกี่ยวข้าวน่ะลูกมัน
อ๋อเอามากอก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 นา
อืม มะกอกนาเออมะกอกนาเออใช่ใช่
ใช่ไหม ใช่
อันนี้ต้นมีมันแกมของเขาต้นหนึ่งไม้สัก
เออไม่สักสักสักทองก็เนี่ย
เออ ผมเลย
สักสักทอง
อันนี้มันมีต้นนี้อย่างเดียวผมไม่รู้จะชื่อมันได้ชื่ออะไร ผมมันเป็นร่มดีนะ
อันนี้นะแต่ไม่รู้จักชื่อ
ดูแต่โทรทัศน์แล้วบอกปลูกไว้เถอะต้นไม้ปลูกทุกวันก็ดีมันได้ให้ออกซิเจนแก่ร่างกายแล้ว
ใช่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 เลยใช่เลยเลย
ก็ปลูกไปนี่กระชายผมก็เพิ่งลงนี่นี่กระชายขาวกับไอ้ ไอ้ใบชะพู
ครับ
ไอ้ทำมนตั้งอยู่คนเดียวนอนอยู่นี่อยู่นี่ยังไม่มีครอบครัวหรอก
<laughs>
นี่แหละนี่ผมมันเป็นนาวนาวผมปลูกมันขึ้นเป็นลูก
เห็นไหม
นี่
แป้นแป้นนั้นเนี่ยแป้นนั้นเนี่ยทรงเนี่ย
กัญชา ไม่รู้พันธุ์อะไรวะนี่
ผ่านมะนาวแป้นพิจิตรเลยนะเนี่ยผมว่าเนี่ย
อันนี้ไอ้ต้น ต้นไม้นั้นนะ
น่าจะเป็นแป้นพิจิตรนะพี่พี่ขาว
ที่ผมก็เพาะผมก็ผมก็ตอนมาปลูกนั่นน่ะ ตอนไว้แต่ก่อนต้นต้นมันอยู่ทางนู้นแหละทางที่เราเดินมาเนี่ย
เนี่ย เนี่ยแป้นมันจะเป็นมนแป้นแป้นจุดอย่างเงี้ย
อืม นี่ไม่รู้ว่าไม่รู้ไปถามน้องเขาไม่รู้เขามาก่อเขาเขาเอาพันธุ์อะไรมาแต่มันลูกยาวดิครับ
ไอ้ อะไร
ของของอะไรมา
เออ
นี่มะม่วงนี่เป็นลูกมันมันมาพันธุ์นั้นมีมะม่วงลูกต้นนี้ พันธุ์อะไรไม่รู้มีมะม่วงตอนออกของยายเอามาให้ปลูก
เออ
แต่พี่เอาน้ำมันทดแทนแล้วเนี่ยมะม่วงเม็ด ขึ้นโตเลยกัน
อ๋อมาแซม
อืม แต่ไม่นี่ตัวนี้กับมะม่วงตอน
เออ
แต่ว่านี่มะม่วงเม็ดนี่มะม่วงเม็ดเอามาปลูกแทนไว้เนี่ยเผื่อมันต้นนี้มันตายก็จะได้ขึ้นตัวนี้
เออ
นี่นี่ทับมันนี่
อ๋ออันนี้เม็ด
มันเม็ดมัน
ไอ้ใช้เม็ดนะอันนี้ไอ้ไอ้ซื้อกิ่งไอ้มะม่วงตอน
ครับ ไอ้ มะม่วงตอนมา ตัวนี้มันตายผมเอาอันนี้มาลงแทนนี่แหละนี่มะม่วงเลย มะม่วงเม็ดเรามาลงแทนสองสามต้นนี่
อ่ะ
นั่นต้นนั้นกับมะม่วงมะม่วงตอน
เออ
อืม นี่มัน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 คุมข้างบนผมเลยอันนี้ออกมานี่อันนี้ไม้มัคคาโรนีดอกของไอ้ ไอ้แฟนในแก่เขาไปภาคใต้เขามาให้ผมผมได้มาสี่ห้าต้นแล้วมันขึ้นมันถี่ต้นก่อนมันปลูก
ไอ้มักกะโรนีอ่ะนะนะ
อ่านี่
ไอ้ต้นที่มันรูปเหมือนออกลูกแค่ว่าเป็น
เขียวคล้ายๆไอ้ ฝนฝนตกเข้าร่มนั่นแหละ
อ่ะ
อันนี้ไอ้ต้น อันนี้ต้นมกโรนีอันนี้ต้นอันนี้แหละที่ที่ที่พน้อยดูว่ามันเป็นไหนต้นไหน ต้นปีบแต่มันใหญ่ขนาดนี้นั่นนี่ต้นอินทนิลน่ะ
อ๋อ
ดูนี่น่ะ
อ่ะ
เป็นลูกแล้วนี่นี่สองต้นเนี่ยแข็งนะ
อ่ะ
เลื่อยไม่ขาดง่ายๆ
อืม โอ้ย พักพักสัก ไม่ได้มาเป็นปีแล้วเนี่ยกลับมาเปลี่ยนแปลงเลยเนี่ย
นี่มีแต่ต้นนี่ ต้นไหน ต้นมะค่า ผมก็ปลูกมันขึ้นมานี่อันนี้กล้วยเพิ่งเอาลงหน่อยผมวันนั้นร้อยไก่มันกิน
อ่า
นี่หน่อไม้ขึ้นขึ้นขึ้นหน่อยใหญ่นี่แหละ พวกพวกพวกเข้ามาก็เอาไปกินมาเขามันเขาเอาไปพวกคนในค่ายของเรามาเอาไปตำไปต้มกินกันแล้วแต่ คนมาเก็บขี้เหล็ก <laughs> อันนี้มันก็ว่ามันกินไอ้นี่ต้นไหนต้นหัวกระจงมันรากมัน มันมันมันหาอาหารเก่งเหมือนกับยูคา
นะ
แต่ผมว่าจะตัดทิ้ง ถ้าไม่ตัดทิ้งก็ขุดให้ไอ้ตั้นว่าปลูกไว้ก่อนพ่อได้ตัดทิ้งต้นน้ำชาเป็นร่มดีใบมันก็เป็นปุ๋ยนะ
มันเป็นต้นไม้ร่มเงาตัวเนี้ย
มันเป็นร่มเงาแหละ
แต่ถ้าเราจะปลูกมากก็เอาออกแต่ถ้าไม่ปลูกก็
ก็อืม
ไว้ก็ มันก็จะเป็นร่มเงา
นี่มันมีกี่ต้นนี่มีหนึ่งสอง สามสี่ ห้าต้นที่แฟนในแก่ไอ้จ่าชมชายแตกโพเนี่ยเอามาให้ผม
อ๋อพี่แกะพี่แกะนะ
เอามา เออเขามาจากภาคใต้เห็นไหมเขาไปเขาออกจังหวัดยะลาแล้วเข้ามา
อ่า
ผมไปนั่งอยู่เขาเลยเอาให้ <laughs> นี่ปู
โอเคพี่วันนี้ได้ ได้ความรู้เยอะเลยนะ
นี่ต้นไหนนี่ต้นพิกุลทองมันกินไม่ได้หรอกแต่มันเป็นร่มดีแค่นั้นน่ะต้นนี้แต่เป็นต้นไหนต้นปาล์มก็ไม่มีประโยชน์แต่ว่ามันก็ให้ออกซิเจนน่ะแหละแต่มันก็ดูสวยงาม
เออ ได้
มันก็ให้ปุ๋ยให้อะไรมันก็ต้นปาล์มมันขึ้นเอามาเพาะ
เออ
เราเพาะเองแล้วก็ปลูก
ครับ
มานั่งกินน้ำกินอะไรก่อนไร
โอเคพี่
นี่ต้นสะเดาผมปลูก
ได้